ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าฟังอีกครั้งนะครับ